สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านยอมรับว่าได้มาสิบกว่าวันเลยนะครับท่านจำไม่ได้ครับว่าวันไหนครับท่านเหรียญนี้นะครับท่าน สวยงามกันครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้ แต่เสียอย่างเดียวครับเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับทั้งทั้งที่ได้มาสิบกว่าวันนะครับท่านแต่ไม่มีเวลาครับท่านยอมรับว่า งานเยอะพอสมควรครับมันก็เลยไม่มีเวลาครับพอกลับมาแล้วเหนื่อยครับยัง ยังไม่ได้ทำการล้างครับท่านและอีกอย่างผมตั้งใจที่จะเอาเหรียญแบบนี้แหละมาให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านได้ดูและได้ชมนะครับท่านเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าประวัติศาสตร์ของเหรียญจะอยู่ครบครับท่าน ถ้าทำการล้างแล้วมันจะผิดแปลกแตกต่างไปทันทีเลยครับมันไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับท่าน เพราะว่ามันจะใสวิ้งเงาว่าผิดปกติทันทีครับนี่ครับ เป็นเหรียญที่ไม่ยังไม่ทำการล้างก็จะเป็นสภาพนี้ครับนี่สวยงามมากนะครับเห็นชัดเจนมากครับแล้วบรมรูปพงษ์ท่านก็คมชัดเจ๋วมาก ตัวหนังสือก็ชัดเจนมากครับท่านดูสิครับเนี่ย สวยงามมากแล้วกันนะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสอง เป็นเหรียญแบบสองสีนะครับท่านชื่อปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านอยู่ด้านนอกนะครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ สีทองจะกลายเป็นสีดำปีไปเสียแล้วครับท่านเพราะเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน และบรมรูปพระองค์ท่านเลยดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมคมชัดเจ๋วไหมสวยงามมากนะครับคมชัดเจ๋วมากครับเนี่ยเห็นไหมไม่มีรอยขูดขีดเลยครับสำหรับเหรียญนี้คมชัดเจ๋วเงาวับ ไม่ถึงกับเงาวับครับแต่ว่าที่เงาวับนี่คือสิ่งสกปรกครับที่เป็นเงาเงานี่ครับท่านไม่ใช่เหรียญนะครับเท่าที่ผมดูอยู่นี่นะครับท่าน มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างเหรียญนี้ครับดูใกล้ไปเลยครับท่านเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้ครับ สุดยอดครับท่านเห็นชัดเจนเลยนะครับสวยงามการนะครับแบบนี้ครับไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย มีรอยบุบรอยบี้ตรงกลางไหมไม่มีครับแต่รอยบุบรอยรอยบี้ตรงขอบเหลี่ยมมุมนอกเนี่ยมีแน่นอนครับท่าน มีแน่นอนครับแต่ไม่ถึงกับมากมายอะไรเท่าไหร่นะครับท่านก็เห็นชัดเจนอยู่นะครับ นี่ครับไม่มีนะครับรอยบุบรอยบี้ตรงกลางไม่มีสักเหรียญเอสักจุดเลยนะครับท่าน มาดูด้านหลังครับเป็นปีพศอะไรนะครับท่าน นี่ครับชัดเจนแล้วครับ ต้องดูใกล้แบบนี้ครับถึงจะเห็นชัดเจนครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรลนะครับท่านสามตัวชิดกันอยู่นะครับนี่เห็นไหม ตัวนี้สีห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน จะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับสำหรับอักษรเบรลสี่ตัวนี้นะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับท่าน ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยนะครับเนี่ย สำหรับปีสองห้าสี่สองนี้นะครับท่าน ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยนะครับเนี่ย อันดับที่สี่ครับท่าน ราคาดีทีเดียวนะครับสำหรับอันดับที่สี่ของสองห้าสี่สองนี้นะครับท่าน ตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับตามลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่านและล่างสุดคือสิบบาทไทยและสิบบาทอาราบิกนะครับสำหรับพิเศษความพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับคือตรงนี้ครับเจดีย์วัดอรุณครับตรงนี้ครับเห็นไหมรอยนูนขึ้นมานี่ครับ นี่ครับความพิเศษนี่นะครับท่าน จุดซื้อขายอยู่ที่ปีสองห้าสี่สองนี่ครับท่าน สี่สองนี้นะครับสองห้าสี่สองนี้ครับจุดซื้อขายครับ ถ้าติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากแล้วก็ อันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่ห้าแล้วขายได้ทุกเหรียญครับ หรือว่าหนึ่งถึงสิบอันดับเนี่ยก็มีราคาทุกพศครับและขายได้จริงๆครับไม่ใช่ไม่มีครับแต่ท่านต้องไปที่ Facebook นะครับท่านถ้าท่านไป YouTube ไม่มีใครซื้อหรอกครับก็พูดไปอย่างนั้นแหละแต่ละบุกช่องแต่ละช่องแต่ละเพจอะไรก็แล้วแต่นะครับท่าน สำหรับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่หนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญนะครับท่านหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญนะครับท่าน ในระดับยุนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ เจ็ด เจ็ดร้อยไหมดูไม่ชัดครับท่าน ไหนล่ะ ดูคู่มืออยู่นะครับท่านอ๋อ แปดร้อยบาทครับท่านแปดร้อยบาทไปแล้วนะครับท่าน ข้อมูลเก่าเขาให้อยู่ที่หกร้อยบาทขยับขึ้นมาอีกสองร้อยบาทเป็นแปดร้อยบาทไปแล้วครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นที่ครับสำคัญครับตกอยู่ที่เหรียญละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเลยนะครับ